สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector ครับผม วันนี้จะมา Review ชุดที่ทุกคนรอคอยนะครับ Shodo Double Cross นะครับ Kamen Rider ชุดที่ แปด ครับผม อันนี้ผมเอามาเอามา แปด กล่อง เอ๊ะ เอามา เจ็ด กล่องนะครับ ซึ่งซึ่งนี่ อันนี้อันกล่องกล่องสีดำที่คือกล่องทั้ง inner นะครับ ก็มันจะมีเหลือว่าง สาม กล่องนะที่ผมเอาออกไปแล้ว ก็ตัวที่ซ้ำเนี่ย ถ้าใครสั่งทั้ง inner เนี่ย ก็จะมีซ้ำสองแบบ ก็คือแบบที่ได้ จี โอ แล้วก็มีทั้งว่า จี โอ คูกะ แล้วก็พาร์ทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีอีกแบบคือได้เกต แล้วก็ไกมุ แล้วก็อะไรตัวหนึ่งวะ เอ๊ะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ มี จี โอ ไกมุ แล้วก็พาร์ท อีกแบบหนึ่งเป็นเกต ไกมุ แล้วก็คูกะ เอ่อ ตัว Rising Titan นะครับ ก็เผื่อถ้าใครแบบพี่ผมก็เลือกได้ว่าอยากได้ซ้ำแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็ออกมาแล้ว เออ มีทั้งหมด เจ็ด กล่อง อันนี้ตัวที่เป็นไฮไลท์ น่าจะเป็นแบบที่ทุกคนอยากได้กันก็คือตัว จี โอ นะครับ แล้วก็มีเกตเป็นพระรอง อาจจะไม่ฮอตเท่าไหร่เพราะเป็นพระรองนะครับ แล้วก็มีพวกคูกะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มี เรียกว่าที่สวยมาก สวยมาก อันนี้ผมพอเห็น Review มาบ้างแล้ว สวยมากจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองแกะดูกัน แล้วก็อันนี้คูกะก็เป็นร่างสี่สี สี่สีแรกก็จะครบในชุดนี้นะครับ สำหรับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้เล่นไททันในชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองแกะ จี โอ ก็เหมือนเดิมครับ เป็นแบบจิก ชึบ ด้านหลังก็มีพวก action แล้วก็พวก line up นะครับ อ่า แกะ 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 แกะดู อยากเห็นเหมือนกัน อ่า อันนี้โอ้ลงสีให้โอเคนะ สีลงมาถึงด้านหลังเลยส่วนของไหล่ แต่ส่วนสีเงินไม่ได้ไปด้วย ก็มีอุปกรณ์ไม่ได้มีให้ในกล่องนี้ครับ อุปกรณ์จะอยู่กล่องแยก หัวก็ทำมาคมชัดดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาค่อย Review อีกทีตอนแกะนะครับ ต่อมาตัวเกส เกสเนี่ยไม่แน่ใจว่าคนทุกคนได้สังเกตกันไหมนะครับ ในเรื่องอะตรงด้านหน้ามันจะเป็นสีแดงแบบเป็นเมทัลลิกเงาๆ แล้วด้านหลังมันถึงจะเป็นชุดด้าน นี่เกสก็สวยนะเนี่ย โอ้เกสสวยกว่าสวยกว่า จี โอ อีก แยกสีมาดีกว่า อ่า ต่อไปกล่องเบอร์สามคืออะไร อ่า นี่แหละ ทีเด็ด ก็เสียดายที่เขายังไม่มี ไม่มีกำหนดออกตัวริวเกนมา ก็ไม่งั้นแบบสี่ตัวหลักก็จะครบอยู่แล้ว เนี่ย สวยมาก มากๆ โหลายอย่างคมชัด อือหือ ตัวนี้จัดเต็มสุดๆเลยนะครับ ก็จะมีธง อ่า ธงก็ลงสี หัวก็สีครบ สุดยอดอันนี้ นะ อะไรอีกบ้างวะ ต้องอะไรก่อน อ่ะ เบอร์สี่ คูกะ ล่างนี้ก็เท่ซะเลยสิ อ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยมา Review ชึบ อยากวางครบๆแล้วเหมือนกันนะคูกะ อุ้ยอันนี้สวยมาก โอเคเลย แล้วก็อันนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีคนสนใจมาเท่าไหร่ ผมจำชื่อไม่ได้ด้วยดิ แต่ว่าจำได้ว่าในเรื่องตัวนี้โดนหนักอยู่อะ ว่าเป็นฆาตกรฆ่าเด็กใช่ไหม ก็นี่ เอ๊ะ ผมก็สวยมากอยู่นะ ผมเป็นแบบ แสกๆ แล้วก็สุดท้ายเป็น part นะครับ part ชุดกล่องนี้แบบว่า รู้สึกว่ามันก็ ให้มาแบบครบดีนะ แล้วมันก็สวยด้วย อย่างดูดูดาบยาวมากนี่นะครับ ก็มีของไกมุนะครับ ของ คูกะสองร่าง แต่ว่าดาบสีทองเนี่ยให้มาเล่มเดียว ถ้าใครอยากแบบได้ถือสองเล่มแบบในเรื่องเนี่ย ก็ต้องซื้ออันนี้สองกล่องนะครับ แล้วก็ ตัวธนู ธนูมีสองแบบ แบบดึงกับแบบไม่ดึง แล้วก็ มีแบบขวาน แล้วมีดาบนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีตอนที่ประกอบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบทั้งหกตัว แล้วก็พวกกล่องอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ก็ แกะออกมาได้อย่างนี้เลย ก็คือไม่ได้ทำสีอะไรเพิ่มนะครับสำหรับชุดนี้ เพราะไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือ Kamen Rider Zi-O เดี๋ยวมาเริ่มที่ส่วนหัวกันก่อน ส่วนหัวเนี้ยผมจะเห็นว่า detail มันดีมากเลยครับ แบบตัวสัตว์หลักทงหัว มันก็มีลายไอ้ที่มันเหมือนคล้ายๆตัว N อะเนี่ยอันเนี้ยเห็นกันนี่นี่นี่เห็นชัดละ สีเงินเงี้ยครับ สกินมาดีมาก แล้วก็ ดีอะหัวหัวทำมาดีมาก แล้วก็ตัวสายสายนาฬิกาที่มันพาดเป็นถึงหลังหัว ก็ลงสีมาถึงนะครับ แต่ว่าที่เกาะด้านหลังไม่ถึง แต่ถึงแค่นี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็มีเกาะคอที่คอลงสีให้ ครึ่งหนึ่งครึ่งหน้านะครับ คอหันได้แบบไม่ก้มเงยได้นิดนึงนะครับ เป็นจุด action ที่โอเค แล้วก็ไหล่อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นส่วนแบบนิ่มๆติดกับตัวเกราะด้านบนนะครับ สีก็ลงมาให้ถึงด้านหลัง สีด้านหน้าเนี่ยทำมาโอเคนะครับ แล้วก็มีตัวเข็มขัดลงสีขาวไม่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนของไอตัว Life Watch แล้วก็ตัวหน้าปัดของ Driver นะครับ แล้วก็ มีใส่นาฬิกาเนี่ยลงมาถึงตัวเป้าด้านหน้าเลย ก็ดูโอเคนะครับ ก็ก็ ไม่ติดอะไรเป็นพิเศษนี่ ส่วนของมืออันเนี้ยมือที่ให้มา พิเศษเลยก็คือมือที่ใช้ถือ Life Watch นะครับ ก็ สามารถแบบ <laughs> ก็เป็น Life Watch เต็มตัวอยู่อะก็มีที่แขนสองครับ ถือได้อีกหนึ่งแล้วก็ที่อันนี้อีกหนึ่งก็ได้ ถือได้เยอะมากนะครับ ตัวของเท้า detail ด้านล่าง คมชัดสวยงามนะครับ แล้วก็ ไอตัวปลายเท้ายังบิดได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีอีกอันนึงเป็นตัว ตัวดาบอันเนี้ยเป็นโหมดปืนนะครับ สวยมาก แต่ผมชอบชอบโหมดดาบมากกว่ามัน มัน detail มันดีกว่าและขนาดมันก็ดีด้วยมันยาวแต่คมคมเหมือนกันฮะอันนี้ต้องระวังเพราะว่าตัว ตัว Shodo เนี่ยตัวกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเนี่ยมัน มีอายุเยอะกว่าครับก็เลยทำให้คมๆได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแคนดี้ทอย โพสท่าเท่ๆไว้สักท่าหนึ่ง ชึบ อ่ะมาที่มือเดี๋ยวให้ดูมือกันบ้างมือมืออยู่ไหนวะ มีหลายอันเกินอ่ะอ่ะ ชุดมือนะครับของตัว จี โอ อันนี้ ก็จะมีนิ้วชี้ขึ้นนะครับที่เป็นท่าโพสหลักของ จี โอ มีมือแบ แล้วก็มีมือถืออาวุธแต่ว่าถ้ามือเนี่ยผมเสียบลงไปครบแล้วใช่ไหม แต่ว่ามืออันเนี้ยมันมันไม่พอดีรูอะ รูมันไม่ค่อยแน่นอะก็แบบ มีโอกาสหลุดหายได้อยู่ ก็นิดนึงครับเป็นข้อเสียของตัว จี โอ ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น เกสแล้วกันนะเกสเกส ตัวของ Kamen Rider Geiz นะครับ ส่วนหัวเหมือนกันลงสีมาดีนะครับแต่ว่าสีมันไม่หลากหลายเท่า จี โอ อ่ะก็เลยอาจจะดูไม่สวยเท่านะครับแต่ว่าส่วนเกราะเนี่ย สีหลากหลายเลยมีสีแดงโทนเข้มแล้วก็สีแบบ สีม่วงๆคล้ำๆเนี่ย ม่วงๆอ่อนๆสิ ก็มีให้สีก็ลงสีมาคล้ายๆ detail แขนขาจริงๆก็จะคล้ายๆกับของ จี โอ นะครับ แล้วก็อาวุธที่มาให้มีเยอะเลยอันนี้แต่ว่าผมคิดว่ามันแปลกๆนิดนึงอะครับคือ อันเนี้ยเขามีหมดถือธนูใช่ไหมแต่ว่าส่วนของธนูเนี่ยเวลาจับอะแล้วมันจะเอ็นลง ค่อนข้างเยอะทำให้มันโพสท่าที่เป็นแบบโพสท่ายิงธนูได้ค่อนข้างลำบากมือก็จะมีมือแบแบบปล่อยปล่อย ยิงธนูอยู่นะครับ แต่ว่าจับแล้วมันจะแปลกๆนิดนึงเนี่ยอย่างยืดแขนตรงใช่ไหมธนูก็จะงมงมลงไปด้านล่าง ก็คือมือไม่ค่อยจะตอบโจทย์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้ถือขวานอาจจะสวยกว่าตัวขวานนี่ก็ detail ดีนะนี่เราจะเห็นว่ามันแบ่ง แบ่งเป็นสองอันแบบเหมือนกันเหมือนการพับธนูเข้ามาเนี่ยอันนี้ทำมา ดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นธนูเหมือนกันครับแต่เป็นแบบ ที่ยืดยืดไอตัวด้ามอันนี้ขึ้นมา และส่วนของมือนั้น ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็จะมี มือถือไลวอชเหมือนกับของ จี โอ ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีมือชี้นิ้วจะเป็นมือแบแบบสุดแทนนะครับ แล้วก็จะไม่มีมือมือแบแบบหลวมๆด้วยอันนี้ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว เกส ต่อมา อันนี้ เลยหรือเปล่า อ่ะอ่ะ หนึ่งสองสามต้องอันนี้ก่อนสิ ต่อมาเป็นตัวไกมุนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมชอบเป็น อันดับที่สองเลยของชุดนี้นะครับ มาดูที่ตรงไหนดีตรงไหนก็สวยหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเอาแล้วกัน ส่วนหัวแล้วกัน ส่วนหัวนี่เราจะเห็นว่ามันเท่โคตรๆเลยนะครับ สีที่คาง สีที่หน้ากาก สีทุกอย่างลงมาให้ครบ เขาไม่งอเพราะว่ามันหนานะครับ เขาที่เข้ามาอันนี้ ส่วนหัวลงสีถึงด้านหลังขอบทองมาครบนะครับ เกาะด้านหลังอาจจะขาดสีไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเน้นด้านหน้าอยู่ละ เกาะไหล่สีได้สีดำด้านก็ตัดกับสีส้มที่เมทัลลิกได้ดี หน้าอกเนี้ย สีลงมาสมบูรณ์แล้วก็จะมี ไอ้ส่วนที่เป็นแบบ ไอ้ เรียกว่าอะไรโซ่สีเงินเหรอ ที่มันเอาไว้แบบ ที่ในเรื่องจะเชื่อมกันอ่ะอันเนี้ยก็จะเป็นชิ้นยางแล้วก็ก็จะมีรูให้เสียบนะครับ ก็แบบว่า แต่ว่ามันไม่ติดการ action อ่ะก็คือแบบมันไม่ได้เสียบล็อกนะครับ เราก็สามารถ ขยับได้ตามที่เราชอบแล้วก็โพสท่าที่ชอบแล้วค่อยเอาเดือยเนี้ยไปใส่ได้นะครับ ตัว ล็อกซีดเนี่ย ก็เป็นของเวอร์ชันคาชิโรกิเลยนะครับ สวยเลยแล้วก็อันเนี้ย ก็ไม่ได้ติดอะไรเท่าไหร่ pose มัน pose ได้น้อยลงแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดมากนะครับ มันก็ยังขยับอะไรได้อยู่ ส่วนชุดด้านในก็จะเหมือนกับของไกมุตัวแรกนะครับ แล้วก็จะมีตัวธงมาสามารถถือได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าถือเนี่ยอาจจะเล็กเล็กไปเล็กไปเยอะเลยแหละ <laughs> ก็แนะนำให้ติดดีกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นแบบ เรื่องเดียวที่ติดกับตัวนี้ สกินก็มีมาให้แล้ว สกินชัดๆ คมๆไปเลยนะครับ อันนี้แล้วก็มี ดีเจจูนะครับ อันนี้เป็นโหมดปืน ผมว่าโหมดปืนจะสวยกว่าเนาะ เพราะว่าดาบผมรู้สึกว่ามันสั้นๆนะอันนี้ดาบนะครับ โหมดดาบที่เสียบกับไอตัวดาบดั้งเดิมขนาดก็ทำมา เป๊ะเลยสองอันเท่ากันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเก็บตัวปลายดาบเข้าไป ดาบผมลองถือแล้วมันดูแบบแปลกๆอะถ้าถ้าถือสองมือถือแบบตรงนี้ด้วยอะถือถือสองจุดอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกติดปืนแทนดีกว่า เดี๋ยวไว้ตอนล่างสุดยอดออกค่อย มาถือดาบกันนะครับ อันนี้โพสไว้วันนี้ก็สวยละ สุดยอดตัวนี้ ต่อมา คูกะไททันนะครับ อันนี้ก็ สวยอะไม่รู้จะพูดอะไร detail อื่นๆ ก็น่าจะเห็นกันในชุดอื่นแล้วที่ต่างจะเป็นเกราะนะครับ เกราะลวดลายสวยงามสีลงมาให้ดีนะครับ มาถึงสีม่วงถึงด้านหลังเลย แล้วก็ตัวดาบอันเนี้ยจะให้มาเป็นม่วงล้วนนะครับ แต่ความยาวอะทำมาโอเคเลย อันนี้แบบ paint เติมนิดนึงก็สวยแล้วนะครับ สีม่วงที่ให้มาเป็นม่วง metallic ด้วยนะ นี่จะเห็นเกล็ดๆสีมันจะดูแวววาวดีมาก ตัวสกรีนก็คมจัดๆนี่ นี่นะครับ ดูตามกล้องเลย สวยงามมากๆอันนี้ และต่อมาเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในชุดนี้นะครับ ก็คือตัว Rising Titan ก็เหมือนเมื่อกี้แหละ แต่ว่ามันจะเพิ่มตรงเนี้ย เราจะเห็นที่ดังมือนะ มันจะมีตัวสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวดาบ ที่ยาวมากนะครับ แต่ว่าให้เป็นสีทองล้วนเลย อันนี้ก็ ต้องไป paint เพิ่มเอาเหมือนกัน แล้วก็มีตัวเข็มขัดที่เปลี่ยนใหม่เนาะ เป็นเหมือน สวยอะเท่มากอันนี้ อยากได้ดาบเพิ่มอีกอันหนึ่งแหละ อยากได้กล่อง part เพิ่มอีกอัน เอ๊ะ ผมลืมให้ดูมือนี่นะอ่า เมื่อกี้ มีชุดมือของอะไรบ้าง อันนี้มือของคูกะนะครับ มือของคูกะก็จะ เป็นชุดมือมาตรฐานนะ มือกำมือแบ แล้วก็ มือแบแบบชูสองนิ้วสำหรับคูกะนะครับ อันนี้ส่วนของไกมุมีมือไม่เยอะนะครับ ก็มี มือกำสนิท แล้วก็มือแบ แล้วก็มือถือ มือถือปืนนะครับ แล้วต่อมาตัวสุดท้ายผมจำชื่อไม่ได้อะ ไม่รู้ชื่อเลยดีกว่า แต่รู้ว่าตัวนี้โดนหนักในเรื่อง ก็เป็นหัวสีขาวลงสีให้ สีตาก็เป็น สีฟ้าเมทัลลิกนะครับ จะเห็นกันอยู่แบบ ด้านในเล็กๆ แล้วก็จะมีมือที่ถือถือเส้นผมอะที่มันดึงเส้นผมออกมาปา ตัวนี้เป็นเม่นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด มันก็จะเป็นตัวที่โดน ไททันเสียบ นี่นะครับ ไม่มีอะไรมาก มือก็จะให้มาชุดหนึ่งเป็นมือกำมือแบนครับ สีจะเป็นสีค่อนข้างเทา สีเดียวกับตัวเลย อ่า งั้นก็ Review เพียงประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Shodo Kamen Rider Double Cross ชุดที่ แปด ใช่ไหม ใช่ใช่ชุดที่ แปด ครับผม ก็อันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ย ตอนนี้ใน Shopee ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ใน Shopee ของร้าน Raida Toy ก็ ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็มีโค้ดลดมีอะไรให้กดกันได้เรื่อยๆนะครับผมตามแต่โอกาส ก็แต่บางตัวก็อาจจะหมดแล้ว แต่บางตัวก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ลองไปส่องๆดูกันได้นะครับ ว่าชอบตัวไหน วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ